มันก็มันได้ล่ะ
บางทีเรา เราเห็นเราเห็น
มันกินมันไม่ฟูว่าแล้ว
ลูกหลาน เรียกเราเรา
สาธุข่อยไปเลี้ยง
ให้ได้
กล้วยอยู่กับตรงน้าพุ่น
เขาบ่ถึง
ครับ
บ่ห่วงไผดอก
เขา มันว่า
เด็กเราว่าอยู่
กูว่ากูกูว่าทุกคนถือกูได้เลย
บ่เกี่ยวหรอก คือคือมีความเขาเขาบอกมีความเชื่อมัน คือไปรวด ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้ไป
มันบอกมันนี่ละ
ครับ ถ้ามันบอกถ้ามันดื่ม
เจ็ดแปดก็หก
แล้วแล้วแล้วเลขบ้านยายผ่องเอาเลขที่หกอีก เจ็ดหกเลขลุงมหาเนี่ยเก้าเจ็ดหกเนี่ยน่าซื้อ
เขาว่า
เนี่ยเลขรถท้ายรถเจ้าเนี่ย
เก้าเจ็ดหก
เออทะเบียนรถเจ้าเนี่ย
เขาว่าเขาเขาว่า
บางทีก็เก้าสอง
ถือว่าไรหรอก ถืออยู่หรอก
รัฐรัฐรัฐนี่พวกเขาถือ ผู้ใดเรียน
มันจะถือเรียก
เรียนลูกใต้ดินเนี่ยถือ บ่ถือตะแคงหัวครับ
เขาบ่ได้ลอย
เอาไฟ
เขาลอยว่า
เอาอย่าง
วันนี้แล้วมันอยู่เชียงใหม่
ขนาดไอ้เรียก
เอาซื้อเหล้าอ่ะ
ถือนี่เป็นมันอัดแล้วครับ ล่าว่า
อันแล้ว
เห็นแล้วอันเป็นจะติด
ผมเป็นเรียกเรียกเรียกแค่อย่างครับเรียกเรียก โทรศัพท์อัดแล้ว เมียบอกอยู่
อันแล้ว
มันดังมันจะ
มึง
มือว่าว่ามือเนี่ยผมจะโทรไปคุณ
อาจารย์ไปลูกไป พาน้องกินด้วย
เฮ้ย อัน
นั่ง
เลข พี่น้องเขาบอกว่า
หกสามเดียวมาเกี่ยว
เอ๊ะ
หกสามเดียว
กุ้งมัน เผ็ด
เผ็ดก็จะกินว่าใหญ่เลยคงจะควบหมดเลย
เผ็ดเผ็ดบ่มีกินแล้ว
แกงหน่อไม้
เอ๊ะ
กูคือมัน
เนี่ยใส่เนี่ย เรื่องของคุณ
กินเขากิน ตอนนั้น
จะไปมันน้องซ้
เจ็บเรื่องมามัดอยู่นี่มามัดอยู่นี่ซื้อเลขความ
ำทำไม เนี่ยมันเนี่ย
เจ็บ ดีพอดีใส่ไว้เจ็บไปที่ ทั้งขา เจ็บเรื่องมามัดอยู่นี่ซื้อเลขความ
โอเคครับ
แบ่งมาตั้งไอ้
คุยบนตีเคลียร์เรื่องผ่าเข้ามา ร่วมกันบนตกลงแล้ว เดี๋ยวผ่าเข้ามาอย่างเดียว
ตอนนี้เดี๋ยวอยู่กับตา
เจ้าที่ผ่าขึ้นตรงวัดบ้านเรา
เดี๋ยวอยู่กับตา
นั่นแหละ
ตาใหญ่
ให้เขาจะไหวให้เขาบอก
ตา
มันของหมู่สิบหกอันนึงเออหมู่สิบสี่อันนึงวัดอันนึง
ไอ้ไปซ่อมแล้วมันเหลืออยู่ ห้าสิบบาทก็ได้
แล้วเราว่า
เสียของ
ยืมไหน
มันไม่ใช่เลยนะ
ไอ้สุดเสียค่าห้องซ่อมจักชั่วโมงเหมือนนะ
ร้อยสิบ
ชั่วโมงเดียว
สองชั่วโมงแถมให้สามสิบนาที
อ่า
เอาไม่กับพวกเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อย
เป็นศิลปิน
สิเห็นบ้านนี้คนมีกองจุดเออ
ลำโพงเลย
เนี่ยกองเงา
เอาไม่ยังไง
เขามีคนสอนบ่
ลำโพงขยายว่ามีคือเก่าเด้อมีแต่ลำโพงอ่ะ
มีคนสอนบ่
ป่วยมึงว่าไหม
จะให้ไหม
ไอ้ก็แปลว่า
ให้เราห้าห้ามเอากลับคืน
ผมไม่ได้เอากลับเดี๋ยวเมียผมได้มาบอกเอากลับ
อย่าไปเชื่ออะไรเมียเมียมันเกิด
บ่เสียเมียนั่นน่ะเจ้าของนี่ล่ะเสียบ่เมีย
อ๋อลุงนักไปเดี๋ยวเราก็เสียเมียอย่าไปเชื่อ
ผมไปไปแซกโคโฟน
ของเธอเนี่ยลูกหลานส่งนี่ถูกหลอกเธอฟังความเมียเมียส่งเธอ
ครับผม
ตัวนึงเนี่ยมาเอาตัวใหญ่เนี่ยมาเอาเด้อไอ้ไหนกลุ่มมาละ
เธอจะไปเชื่ออะไรเมียนะ
แต่กูจะเสีย
อ๋อเสียลูกหลานมันมาส่งแล้วทำให้เราดังไปแล้ว
ได้ซ่อมให้ไม่ได้เสียในลำโพงอ่ะ
ซ้อมตามลูกน้อง
นี่ไม่ซ่อมไม่ยังไม่ได้เสียดอกลำโพงน่ะนะ
เชื่อกับมันไหม
เถียงไปเถียง
เอาเด็กๆมาเจอกับป้าหน่อยบอก
ลำโพงไม่ได้เสียมันเสียแต่ขยาย
นั่นแหละเฮ้ยเออเอาเอาเอาของลุงหน่อยมาเลย
เอาดีๆเอาดีๆใจเย็น
เอาลุงเอาลำโพงลุงหน่อยมาเลยโอ้ยลุงน้าก็สั่งเลยลุงหน่อยลุงฟังไว้เพราะว่า
ทำมวยยังเหลืออยู่ทำมวยยังเหลือ
ครับหัว
เหมือนเจ้า
เหลือกันเหลือ
เหมือนเจ้าโอ้ยกินมาเป็นหัวเลย
เขาจะไปกลับวัน
กินมาสามมื้อ
กลับวันยิงกับหนึ่งคนเดียวแซ่บเหลือเป็นพวกนี้
เหลือเป็นพวงเลย
เอาไปบ้าน
เหลือประมาณโลกว่า
เอาไปบ้านแล้วไปหนูกัด
แต่ว่าคอยงัวบ่ทันเห็น
บ่ฮู้
กลัวไว้ในถังเหรอ
ไอ้หำ
โอ้ยโอ้ถือไป
บ่แม่นบ่มีดอก
เอ๊ะข่อยว่ามันมี
ผมผมถือยังไปเหมือนหางเนี่ย
หางอยู่ในนี่บ่แม่นติ
หางป้าจอยเอามาให้แล้วเหลือลิ้นมันอีกที่ยอให้ข่อยแช่ตู้ไว้
นี่ยังเหลือเนี่ยมีงวด
เออ
บักอัวมันล้นน่ะมันเอาไปอันนึงแต่มันเอาหยังไป
ผมเห็นมันถือไปเหมือนผมว่าไม่ได้ใจมันเอายังไป
ไอ้บอกว่าอย่าไปเชื่ออะไรเมียเพราะเชื่อก็เสีย
เอาอย่าลำไรอย่าลำไร
คนเงียบๆเว้าสำเนียงเขาก็รู้เรื่องแล้วเงียบๆยังกระโดดกระเดียด
นี่ตัว
ไปเงียบๆกับเมียมึงพุ่นน่ะ
นี่ตัวลูกหลาน
บ่เอาเพียวเนาะ
บอกทางมันแต่ว่าผัวมันเอา
เอาละเอาละ
ละพอละครับ
เปลี่ยนเรื่องใหม่
เอามองมองม้วนๆเนี่ยผมจะได้กินเราในบนมือนี่
มันเอา
จะบอกยังก่อนบอกยังก่อนอะไรไม่หนี
ตา